สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชม มาชมทุเรียนที่ ดูแลแบบ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ นั่นก็คือ การปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ เน้นให้ธาตุอาหารธรรมชาติ นะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆเลย ไม่ใช้แปดยี่สิบสี่นะครับ ไม่ได้ใช้ สาร ที่มาช่วยกระตุ้นการออกดอกฉีดท้องกิ่งอะไรแบบนั้นไม่มีนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ใช้พวก สารป้องกันแมลงเคมีต่างๆนะครับ ไม่ว่าชีวพันธุ์นะครับแปลงนี้ก็ ไม่ได้ใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เคยใช้เฉพาะพวกชีวพันธุ์นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตั้งใจทำทุเรียน สายอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลียนแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลผลิตที่ได้นะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเป็นปีแรกนะครับ ให้ผลผลิต สี่ห้า ลูกประมาณนั้นนะครับ <coughs> คือยังยังให้น้อย ปีนี้ย่างเข้าปีที่ห้านะครับ ท่านดู การให้น้ำนะครับ นี่เป็นหัวน้ำที่ เอ่อให้น้ำ เก้าสิบ ลิตร ต่อหัวนะครับ ต่อหนึ่งชั่วโมง ต้นนี้มันเป็นต้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ผมให้น้ำตามที่ผมชี้อยู่นะครับ ให้น้ำ ใช้หัว เก้าสิบ ลิตรนะครับ ต่อชั่วโมง หนึ่งหัวนะครับ ต้นนี้ใช้สี่หัวด้วยกัน วิธีให้ก็คือให้มันพ่น เข้าหาต้นนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนในช่วงที่ กำลังให้ดอกนะครับ จะต้อง ให้น้ำใน วงทรงพุ่มนะครับ อย่าให้ออก นอกวงทรงพุ่มนะครับ เพื่อให้ เอ่อเพื่อไม่ไม่กระตุ้นให้เขาออกยอด แล้วก็เรื่องราวของแขนงนะครับ นี่ให้ท่านดูกันชัดๆนะครับ แขนงถ้าเป็นแนวก้างปลานะครับ ผมจะไม่เอาออกนะครับ ไม่เอาออก และหลายคนบอกว่าถ้าไม่เอาออกช่วงนี้ดอกจะไม่ออกนะครับ ก็ออกนะครับ ท่านดูออกทุกกิ่งออกเยอะมากนะครับ ออกเยอะคือใช้ได้เลย เพราะว่าสารแพคโคก็ไม่ได้ใช้นะครับ ทำไมไม่ไม่เอาออกนะครับ เนื่องจากว่า ก่อนหน้าที่เราเลี้ยงมา นั่นท่านดูนะ นี่อยู่ใต้ใต้กิ่งแขนงนะครับ ยังออกเยอะแยะเลย นะครับทำไมไม่เอาออกนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เราดูแลช่วงเล็กๆนะครับ ผมก็มีการเว้นช่วงกิ่งอยู่แล้วนะครับ ความห่าง อย่างน้อยก็ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ละกิ่ง ผมก็ว่ามันโปร่งนะครับ ท่านดูดอกสวยนะครับ อยู่ในระยะ เหยียดตีนหนูนะครับ นี่สวยเลยนะครับ ดอก อ่า นี่เป็นการดูแลทุเรียนแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มั่นใจได้เลย แล้วก็ท่านดูที่ที่เพิ่งที่เพิ่งทยอยออกมานะครับ นี่ เยอะแยะเลยนะครับ เพราะนั้นมั่นใจได้นะครับ ใครที่ ที่จะทำทุเรียน สายอินทรีย์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้นะครับ ท่านดูนะ บางคนบอกว่าเป็นไปได้หรือ อของผมนี่ให้เฉพาะยิปซัมของดร.ทนอย่างเดียวเป็นไปได้หรือนี่นะครับ ท่านดูนะครับ ตั้งแต่กิ่งบนลงกิ่งล่างกิ่งล่าง ล่างสุดต่ำ ห่างดินเพียง หกเจ็ดสิบ เซน ก็ยังมีดอกนะครับ มีดอกทุกกิ่งเลยนะครับ แต่ที่ไปที่มาก็คือ เราจะต้องเริ่มนะครับ อย่าง แปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ผมปลูกไว้รอบบ้านนะครับ ยี่สิบกว่าต้น เราก็จะต้องเริ่มด้วย นี่กิ่งต่ำๆลงมานะครับ นี่นี่กิ่งต่ำสุดเลยกิ่งนี้ให้ท่านดู กิ่งต่ำสุดเลยนะครับ ดอกก็มาเพียบนะครับ ทั้งๆที่หลายคนบอกว่าแสงมันมาไม่ถึง และมันจะไม่ออกดอกกิ่งล่างนะครับ ถ้าดูกิ่งล่างความสวยของกิ่งนะครับ อวบขยาย เนื้อเปลือก เปลือกของ เอ่อกิ่งนะครับ ดูสีสันสวยนะครับ ไม่ ไม่มีตำหนิในเรื่องราวของโรคเลยนะครับ ท่านดู ก็ นี่ครับเชิงประจักษ์ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ การันตีได้เลย แต่ก่อนจะได้ดอกนะครับ <coughs> ผมเริ่มต้นจาก ปีที่ผ่านมานะครับ ก็โดยการหลังจากที่ตัดลูกหมดแล้วนะครับ ก็ให้ยิปซัมทุกเดือนเลยนะครับ สองสูตรก็คือ กระสอบสีฟ้าแล้วก็กระสอบสีเขียวนะครับ สลับกันทุกเดือนเลยนะครับ แล้วก็ให้น้ำ ดูแลมาตลอดนะครับ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย ครับหญ้าก็ถางทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับรกบ้างก็ไม่เป็นไร เรื่องราวของกิ่งก็เอาเฉพาะ กิ่งกิ่งแขนงนะครับ เอาเฉพาะกิ่งตั้งออกแค่นั้นเอง นะครับ กิ่งกิ่งกระโดงนั่นเองนะครับ คือเอาออก ให้เห็นดูดูนะครับนี่แขนงยังเพียบเลย แต่ดอกมาครบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ที่จะเดิน สายอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบผมนะครับ ปรึกษาได้นะครับ ทำได้นะครับ แต่ท่านต้อง ทำแบบจริงๆจังๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ให้ทุกเดือนแบบผมนะครับ จะต้องให้เขาทุกเดือนนะครับ ก็เหมือนคนนะครับ จะต้องกินข้าว นะครับ จะต้องกินข้าวทุกวัน เขาก็เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเรื่องราวของการสร้างอาหารเขาจะสร้างมาเองนะครับ เก็บไว้ที่ท้องกิ่งท่านดูกิ่งต่ำๆทั้งนั้นเลย ให้ตั้งแต่กิ่งล่างยันไปถึงกิ่งข้างบนนะครับ เพราะนั้นมั่นใจได้นะครับ แล้วก็เราจะได้ทุเรียนที่ ปลอดสารนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ นี่คือต้นก็ สวยสะอาดนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ